สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรแฟนเพลง แฟนหมอลำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขสุขคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณนะครับหน้าโรงพยาบาลอำเภอโกสุมพิสัยครับ มื้อนี้ สิมาเยี่ยม ปิงปิงน้อยหนึ่งร้อยสี่สิบครับ อ่า สิบ่อยู่ตึกชายพุ่นบ่ จะได้เข้าไปพุ่นแล้วตึกชายพุ่นแล้ว แบบครับผม ตามมาครับพี่น้องครับ เอา ใช่ล่ะ
อ่ะไม่เอาพอ
วิ่ง
ครับ
ใครไปล่ะ
ใช่แน่พอ เมื่อวานบ่ไปอยู่ครับ หอมแห้ง
คือได้ออกมานั่งอยู่เนาะ
เพราะว่ามันอดสูบต้องหายใจพอ พอมานั่งบักนั่งบักวันกับนั่งเบิ้ง
ร่างกายวันนี้ปกติแล้วตัว
ครับ เดี๋ยวใกล้แน่พอ
คุณหมอเพิ่นว่าจั่งใด
มันมาหอบครับหอบแห้ง
หอบ
ครับมีจอหัวข้อไปแล้ว
โอ้
ครับ
ได้จอบบ่นี่
บัวครับ
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดหยังให้แหน่บัดนี้
แล้วก็สวนดังให้เรียกไม่ไม่สวนดังครับ
ส่วนดังตรวจ
โควิด ปวดโควิดแยกเอาในคุณ
ตรวจโควิดบ่
จนจะมักเนาะ
เออ <laughs>
จนจะมักเงี้ยเขาดังแง่แง่วางแง่
แยกเขาแยกเขาเลิกหลาย
วางสวนเข้าคุ้ยไป
อืม
ไปวันศูนย์ศูนย์เข้าขั้ว
ครับ
สรุปแล้วว่าจั่งใดบัดนี้ผ่านบ่
ตีเพิ่นว่า
บ้านครับว่ายัง
เออสวอป
อ่าพอบังอาการวนยาแล้ว
ก็แค่ ก็แค่หอบติลูก
ครับวนยาแล้วโยโยเขามาผมว่าโยให้ผมกลับบ้าน
อืม
ผมนอนหลับเนาะเรียนอยู่ของมันเลยแม่หมดหรอก ว่ามันอยู่กับให้ผมกลับบ้านเลย ว่าผมว่านอนโรงพยาบาลเนาะผมว่าเลย
เคยนอนจักเที่ยบ่นี่
เคยนอนกับโยมมายังหัน
ก็เป็นหอบนี่บ่
ครับเป็นหอมเนี่ย
เออแสดงว่าเป็นโรคประจำ
โรคประจำตัวเพิ่น
เป็นโรคประจำตัว
ประจำปีครับ
เออ
ประจำตัวประจำปี
หมายถึงว่าปีละเทื่อบ่ลูก
ครับปีเดียวหนาหนาวแม่รถ
มันมันสิเป็นหน้าหนาวอืมคนอ้วนเนาะเอ้า
บัดนี้แต่ก่อนเป็นนี่เฮ็ดจั่งใด ซุเที่ย
ไปยี่ยี่มาได้ไปหาหมอเองครับ
อืม
ไปหาหมอเลยนอนโรงพยาบาลสองคืนคืนหนึ่งสองคืนเนี่ย
ขี่มอไซค์ไปเอง
โอ้
ครับ
อุ้ยเก่งแท้
เมื่อคืนนี้พ่อก็ให้
ไอ้มินครับ
แอดมินมาส่งพ่อพ่อคาเทปูนอยู่
ครับ
ก็ว่าเป็น พ่อได้ไปเคลื่อนไหวได้ก็ มันก็ยากอยู่
ครับผม
เออมาหาหมอแล้วก็ เดี๋ยวนี้ไข้ไป
ได้แล้วครับ ได้แล้วหมอมาเบิ่ง มันมันเป็นเสียงเสียงหายใจมันวิดวิดอยู่ครับ
อืม
หมอเนี่ยว่านอนจะกินกัน นอนมือมันจะกินกันมือเดียวกลับบ้านเนาะ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังให้แน่ก่อ
พ่นยาฉีดยาฆ่าเชื้อ
พ่นยา อืม
กินยาขยายหลอดลม
อืม
ครับ
มันแหล้วมันพากันนอนนอนทับแต่หลอดลมเจ้าของเนาะ <laughs> นอนมีดทับหลอดลมเจ้าของเนาะ มันก็ ระบบทางเดิน ระบบทางเดินหายใจมันก็ตีบตันมันก็เฮ็ดให้หอบหืด
ครับ คนป่วยพิเศษ
แล้วนี่อิหยังแน่ที่เอ้า แขนนี่ก็
งั้นนี่ก็ฉีดยาย่ำ
เขาน้ำเกลือบ่
ครับฉีดยาฆ่าเชื้อฉีดยา ย่ำมัน เป็นย่ำแบบ
อืม
ครับ มันจะฉีดยาครับยาฆ่าเชื้อครับ
ได้เขาน้ำเกลือบ่นี่
บ่ครับ
โอ้สำหรับจะเพิ่มยาเป็นเป็นช่วงมันว่าเป็นเป็นชั่วโมงเป็นเวลาที่เพิ่นกำหนด
ครับ แม่น แม่นครับ แม่นเป็นห่วง มันยาฆ่าเชื้อพุกหน่อยครับ
อืม
ครับ
โอ้เพราะว่ามาอยู่ใกล้หมอแล้วก็สำบายแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าก็ระวังเอามันอยู่โรงพยาบาลมันก็
เนี่ยครับ
โรคภัยมันหลาย
สะอาดด้วยครับสะอาดอยู่
เออเพิ่นก็ทำความสะอาดดีโพดดอกคุณหมอ
เนี่ยครับ ห้องน้ำนี่ว่ามัน ห้องน้ำว่างหมดแล้ว
ยามไอยามหยังก็ปิดจมูกปิดปากอย่าไปใกล้เพิ่นเพิ่นสิมองถึง
ครับผม ครับ
อันนี้ต้องระมัดระวังแมสนี่เปลี่ยนดูๆ
ครับ
อืม เสื้อผ้า แม่มสูทเดียวคาคิงเดียวมื้อคืน
เอา ก็ไข่วิเศษนะวะ
บ่จับออกซิเจนแน่ค่ะเวลา
ฮะ คนไข้พิเศษเอานี่
อืม
ดีขึ้นแต่มีเวลาเบิ่งของ YouTube นะ
นี่ครับพอดีตอนนี้
ดูของนายแพทย์บุญชัยเด้อค่ะ
คุณหมอนะครับ
บุญชัยเด้อ
เขามา
บุญชัยเข้า YouTube นายแพทย์บุญชัยเพิ่นก็เป็นหกโรคคือกันเพิ่นป่วยมันเฮ็ดจั่งใดโดยที่เพิ่นบ่ใส่ยา
วัด เขามาตรวจ อืม
ครับ
ครับผม
เพราะว่า คือเลาเป็นเลาเป็นเจ้าของโรงบาลอยุธยา โรงบาลเอกชนเมกตั้งเงินนะคะปีละร้อยล้านที่นี่พอเขาป่วยมาเขาว่าถ้าเขาใส่ยาเบาหวานความดันเขาก็จะเป็นไตวายตามมาเขาไม่ใช้เขากลับมองย้อนไปหลายๆปีว่าแต่ก่อนคือบ่มีเบาหวานความดันเราเฮ็ดจั่งใดแต่ก่อนก็คือบ่มีโรคเขาก็เลยไปดูชาวฮันซาเขาปากีสถานพื้นฐานชาวฮันซาคือเขาปลูกผักกินเองเขา
ครับ
อืม
อยู่แบบธรรมชาติเขาอายุยืนร้อยยี่สิบปีถึงร้อยสี่สิบปีทั้งเผ่าเลย ทีนี้เราก็เลยกลับเอานั่นนำมาใส่กับขณะเขาเป็นนายแพทย์นะ ทีนี้ก็คือเขา เขาลดน้ำหนักโดยการกินผักก่อนกินอันผลไม้ก่อนก่อนสิกินมากินแป้งกินหยังเลาป่วยอยู่หกโรคเลาบ่ใส่ยาเลาก็น้ำหนักส่ำส่ำบักอ๋อมนี่ล่ะเข้าไปใน YouTube นายแพทย์บุญชัยเด้อเพราะว่า
บัดนี้ตอนนี้เราจ่อยบ่จ้ะ
คือเขาเขาเขารักษาโดยการใช้อาหาร
หรือลดได้ อืม
คือพี่ทำงาน ยี่สิบเจ็ด ปีพี่บอกว่ายาเคมีถ้าเป็นสูตรของอเมริกาไหมคะคือจังเพราะว่าไว้เนี่ยเขาให้กินแคลเซียมบำรุงกระดูกเพราะว่าทางอเมริกาเป็นเมืองหนาวแคลเซียมรักษาได้แต่เมืองร้อนเรารักษาบ่ได้เด้
อืม
ต้องกินผัก
ค่ะ
กินผักแคลเซียมที่ดีที่สุดผักธรรมชาติ
ผักกินปลูกกินเองด้วย
ค่ะผักเนี่ยมันเป็นตัวบำรุงกระดูกกระดูกถ้ามันเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดถ้าเม็ดเลือดเราดีอันใดก็ดีหมดสมัยแต่ก่อนคนก็ป่วยเด้เ
อืม
ครับ
ขาป่วยมากินผักเคมีสารเคมีนี่แหละ
อ่าเนาะ
อืม
ครับ
ทีนี้เขาจะเฮาอ้วนปุ๊บมันร่างกายเรามันสิปรับหลายๆอย่างทั้งไขมันความดันเบาหวาน
อืม
มันไปฟันเฟืองแล้วมันก็สิล้มเหลวหมดนะคะประมาณนี้
อืม
ครับ
พยายามอาหารเย็นเนี่ยไม่จำเป็นเลยแต่ของพี่ก็สิอดนอนนำแม่นบ่ลักษณะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณหมอครับ
ครับ
ค่ะ
เห็นบ่เพิ่นบอกเห็นไป
ครับ
คุณหมอเพิ่นแนะนำ
ครับ
สิ่งดีๆเจ้าของ
กินผักเยอะๆเห็นไหมลูก
ครับ
มักกินหวานกินแป้ง
แกบ่บ่ค่อยกินผักกว่านี้ปิงปิงอ่ะ
นั่นแหละ
เป็นเด็กสมัยใหม่ด้วย
ลองเปลี่ยนจาก
ต้องกินผัก
พ่อว่าจั่งซี้บ่ เปลี่ยนจากกินหวานกินน้ำอัดลมกินแป้งนี่มากิน กินเป็นผัก กินผักคือหมูนี่
<laughs> เจ้าก็บ่บาปลูกเนาะ
ผักบุ้ง ผักบุ้งผักขม
มันบ่กินดอกผักบุ้งนั่นแล้วผู้ใหญ่ก็บ่มักอยู่
กินเฮ้อไปกินหัวอาหารไปจั่งซั้นติ
อย่าไปฟังพองเด้อปิงพ่อสิว่ากินผักคือหมูพะนะ
ให้กิน
อันอันที่ว่าแม่ว่ากินผักเนี่ยกินผักกาดผักอันหยังลูกที่ว่าอาจจะเข้ามากับพวกพวกลาบพวกอะไรเนี่ย
ติ เอ้า
เออกินพวกผักแต่ขอให้กินไง
เพิ่นก็แนะนำบอกให้กินผักแหมก็จั่งซั้นแหล้วพ่อก็ว่า
อันนี้ว่าไม่กินเลย โอ้ยผักบุ้งวันนี้เนาะ
ผักบุ้งผักผักหมไปจั่งซั้น
อืมพ่อก็บ่อยากเด้จังผักบุ้งเอามาผัดได้อยู่ลูก
หรือผักเกษตรไปจั่งซั้นผักกฐินนี่ติบ่เห็นติเขาปาดไปให้ โอ้แนะนำได้ดีเนี่ยคุณหมอก็ดะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเห็นบ่มันก็แม่นความเพิ่นเดะคือจั่งพ่อนี่กินข้าวนี่บ่มีผักพ่อบ่กินเดะ
แม่นครับ แม่นครับแม่น
พ่อบ่มัก แต่ว่าคันกินข้าวมีผักนี่แซ่บหลายแต่ว่าผักก็ต้องเป็นผักที่สะอาดล้างอย่างสะอาด
ครับ
ไม่ใช่ว่าเก็บมาแล้วต้องมาคันหม้องบ่ดีคือบ่กินบ่ได้มันเชื้อโรคมันก็มานำผักสด
ครับ
ผักสดก็ต้องล้างก็ต้องหาลางเที่ยเอากระสอกสก๊อตไบรท์พู้นแหล้วถูบักแตงกับบักเขือ
ครับ
จั่งได้กินเบิ่งเอาโลดเอ้าเว้าแล้วก็หิวบ่นี่
ครับบ่บ่หิวอะไรครับ
ติโอ้ยบ่แม่นต่อหน้าพ่อซื่อบ่
อืม
พ่อเมียบ้านก็ได้บ่แม่นท้องร้องจอกๆไว้ว่าคันหิวพ่อสิออกไปซื้อมาให้กิน
บ่ครับบ่บ่หยัง
อืม
บ่เป็นไรครับครับ
ควบคุมเจ้าของนี่เป็นหอบเป็นโรคกระเพาะลงท้องอีกอันตรายอีกล่ะอยากกินอาหารประเภทใดบอกมา
ครับ ก็บ่บ่ยากหรอกครับเราออกไปเผื่อจะว่ากัน
บ่มื้อแลงหาค่าพ่อมาดึกสิให้น้องดีมกับน้องโมมาเอาเสื้อผ้ากับอาหารมาส่งก่อน
ครับ
อยากกินหยังก็บอกติล่ะ
คือก็บอกว่าบ่ยากเอาจะ
คำว่ากับข้าวกับน้ำมันหลายประเภทเดะ
เอาเขากล้อง
เอาประเภทอันอันซอยจุ
เออ บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ลูก
มันดี
ต่อไปก็คุณหมอเพิ่นก็สิให้นอนอีกคืนหนึ่งบ่
เกินหนึ่งครับมึง
อืม
เพราะว่ามันจะกลับไปเดี๋ยวกัน อย่างการเจียเพิ่นเต็มที่ครับ
อืม
ต้องยังไงที่ปลุกกัน มันไม่ได้สองปลุกแต่ขาเจีย บ่อื่นไม่จอเรียกไปตรวจ
เมื่อคืนนี้หมู่พวกก็กำลังเทพื้นกำลังกินข้าวกินปลาเจ้าของมานั่งอักลี อยู่อั่น อยู่หลังบ้านผู้เดียวแหม
ก็ย่านม่วนม่วนเรียกเนาะ
อืมพ่อก็นึกว่าเป็นหยังเว้ยเนาะพ่อบ่รู้เนาะว่าเป็นหยังเว้ย
ยัน ไปว่า
บ่มีคนรายงานเว้ย
ว่าม่วนเรียกยัน
พ่อก็
นั่งไอ
เปลี่ยนเสื้อผ้ากับหยังเบิด
ไปว่าไอ้หน้าบ้านก็ดี
พ่อก็จั่ง
ยันนั่นคนเป็นห่วงอะไรนั่งไออยู่มัน
อันมื้อคืน
อืม
ตั้งมวยเรียก
นี่แม่ลูก อันมื้อคืนนี่แม่ตอนปิงอันมาจั่งซี้แล้วแม่เขาเจ้าจุจุเนื้อ
อ่า
อืม
แม่เลยว่าคันแม่นปิงปิงอยู่เด้อว้าย
โอ้โอ้ย
เนื้อใหม่ๆเลยเดะแล้วบัดนี้เนื้อมันเหลือเป็นโลเดะลูก
ม่วนกุบ
ครับ
คันแม่นปิงปิงอยู่ให้ว่าบ่เหลือ
เนี่ยครับ
อืม
อา
โฮ้ย
หมู่พ่อเสี่ยวเลากินเขาเจ้าซื้อมาหลายเพื่อปิงปิงนั่นล่ะ
บ่เหลือ มันบ่เหลือแล้วเพราะว่าเขากินเบิดก่อน
บ่ว่าหมายถึงว่าเหลือเป็นโล
อืม
ครับ
เหลือเป็นโลคือคล้ายๆว่าคันแม่นปิงปิงนั่งอยู่หั้นให้บ่เหลือเดะลูก
อืม
นะครับ
อืมแต่เพิ่นเขาเจ้าคิดฮอดอยู่หมู่พ่อเสี่ยวเพิ่นว่ามันสิได้ออกมาบ่น้อมื้อนี้ว่าซั้น
อืม เอ้าบัดนี้พ่อถามน่ะสิกินหยังเอ้า
กินข้าวผัดข้าวกล้องก็ได้ครับ
ข้าวผัดข้าวกล่อง
ครับ
มันแล้วคาบอยู่บ่
กำลัง
อย่าบอกเด้อข้าวผัดน้ำอัดลม
จะกินไหมกินไหมครับ
ผัดสามกล่องน้ำอัดลมสี่ขวด
ยังกินไหมครับยังเบาเลย
โอ้จั่งว่ากันบ่
ครับมันไม่เจ็บผมนั่นเอง
โอ้ออกจากโรงบาลจั่งไปกินใหม่
ครับ
เออ เป็นจั่งใดบัดนี้เข้าโรงบาลบัดนี้ <laughs> มันความร้อนของมันเป็นจั่งใดคิดฮอดหมู่บ่บัดนี้
กินหอนครับ
ฮะ
กินหอน
หมู่เขาแตกโคบๆเจ้าของมานอนโรงบาลนี่โอ้มันบ่ธรรมดาเดะลูก
ครับ
กินไปเพราะว่ามันคือเหงาแท้ปิงๆซั้นดอก
ครับ
แต่เก่าหมู่ครึกครื้นเจ้าของนี่ ก็ญ้อนล่ะแหม
ผมอยู่ไกลขึ้นกวนผม นอนตีหาไปแล้วมัน
เอ้าบ่บอกพ่อเนาะพ่อสิรู้เดะพ่อบ่รู้เดะ
ผมมันยางอ้อมอยู่ผมยางมันลง
ต้องบอกพ่อพ่อตั่วว่าผมเป็นหยัง ผมมีโรคประจำตัว
ครับ
เออผมสิประมาณนี้ต้องบอกบางเที่ยพ่อบ่รู้เดะเจ้าของบ่รายงาน
ครับ ครับ
อืม พ่อก็ซอมเบิ่งอะ ก็ตั้งแต่มื้อมาตั้งแต่ลงรถมาก็บ่คิดว่าสิเป็นหยังเนาะ
ครับ
เอ้าก็ถือว่า มาเยี่ยมยาม
ครับผมขอบคุณครับผมมีผัวยังไงครับคุยกัน
อืมเอาเดี๋ยวรอค่ำค่ำพู้นล่ะพ่อจั่งอาจจะดึกดึกพ่อจะมาใหม่
ครับ ครับผมมันไง
แล้วก็สิให้ พ่อก็สิให้ พี่โมไอ้โมกับดิมมาเอาเสื้อผ้ากับอาหาร
เอา
เดี๋ยวสิให้สอดีมมาหาดอกลูก
มาส่ง นั่นโอ
ครับ
อ่าแม่สิให้สอดีมมาเบิ่งแยงดอกลูก
้
บริษัทภาพมากขึ้นไร
อันหาหาจังซี่นั่นมันก็ต้องดูแลกันตัวหาจังซี่
เออ ว่า
ครับ
อ่า
โอ้คือได้เปรียบหมู่แท้วะ
อันหา
ที่ไม่โรงแรมนั่นดีเห็นหน้า
ฮะ
ที่โรงแรมนั่นดีเห็นหน้าเนาะ
พู้น
สิเอาซอดีมหรือสิเอาซ้อบีก่อ
โอ โอ
ฮะ
้
ซอ
มาทั้งสองเลยครับ
เพิ่น
อุ้ยคักขนาดบ่ค่ะสิเอาซอบีแม่ก็สิบอก ซอบีก็ซอดีม
เออ
โอ
คักคัก้แท้ๆอืม
นั่น โอ้เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ออกทางเก่า เอาไปตัวพอสิกลับบ้าน
ครับผมครับ
บ่งานบักหลายเลยอยู่
ครับ
เดี๋ยว
อันหมู่นั่นไป
มาใหม่
เวทีลูก
ครับ
แล้วก็อ่า ค่ำๆมาพ่อก็สิพาหมู่ทีมงานพระเอกนางเอกเข้าไปเข้าเข้าอัดตัว
อ๋อครับ
พักผ่อนนอนพักผ่อนหายช่วงหายซอยไว้
อืมเจ้าของก็ ฟังอาการแล้ว
ครับผม
เอาโอเค
ก็อ่าฟังอาการแล้วก็ ฟังอาการแล้วก็โทรบอกหมู่แม่ตอนเพิ่นสิ
ครับผม
โทรให้คุณหมอโทรให้ก็ได้กัน
อืม
ครับ
โทรศัพท์มันห่าง
บอกว่า อันเพิ่นว่าได้ออกแล้วว่าซั่นก็โทรบอกซอดีมลูก
ครับ
อืม
จำเบอร์เบอร์โทรพ่อได้บ่นี่
แล้วหมดแรงกันเอารถผมมานำครับ
ฮะ
มันน่าจะนั่น
เอามานำติ
ครับห้ามันจะเขา
อยู่ไส
ดูฮอร์โมนครับ
หัวบ่อน
ครับบอกกัน
ว่ามันเขาเหยียบแตกบ่แล้วติผีจ่อปาก
บ่อยู่หั่นล่ะอยู่หั่นล่ะ
เอาโอเค
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องโอเค
จังว่ากันโอเคลูก
ครับผม
หายช่วงหายซอยไว้
เอาไปนอนเล่นลูกไปนอนเล่นไป
ครับ
จวดจวดจวด
ครับ
ครับ
ครับเอาไปนอนเล่นไป
เอาพี่น้องครับมาเยี่ยมยามทำข้าวปิงปิง เข้าโรงพยาบาล เป็นโรคประจำตัวครับหอบหืด เอาหลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม คลิปนี้ก็คงเสียส่ำนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ